ทำอะไร มาเที่ยวบ้านคุณยาย ดู ไม่เอาลูกไม่เอา อะไรอะยางลบไม่เอาต้ม ไอ้ยางลบกินมาเอาลูกไม่กินต้ม กันหน้าตีกันหน้าตีกันหน้า อ่ะมาไม่ดื้อไม่ดื้อ ติ้งติ้งติ้งยางลบลูกไม่เอา สบายแท้ สบายแท้ ป้าไปเล่นทุ่งนาปะ พามาบ้านคุณยายไปเล่นทุ่งนา จึ๊ง ไปเล่นทุ่งนากัน ดีใจดีใจได้ไปเล่นทุ่งนา ไป ไปเร็ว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  ไปไปเล่นทุ่งนา ไปทุ่งนาป่ะไปดูดูดู อันนี้เป็นสวน ถั่วลิสง นี่ ถั่วลิสง ก็มาปะปะวิ่งมาลูกปะ ไปเลยไปเลย พาข้าวต้มมาที่
เอาใหม่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับข้าวต้มซานา <laughs> น้องมื่อนี้เราพาข้าวต้มมาที่ทุ่งนานะเป็น ถั่ว แปลงถั่วลิสงทั้งหมดเลยจะพาข้าวต้มมาวิ่งเล่นทุ่งนามันดินทราย
เขาอยู่กับธรรมศาสตร์พุ่น ต้ม
ไม่ลงไปข้างล่างนะลูกมันจืน
กินยาแล้วพุ่น
ไปมักอยู่จังสิ วิ่งไหม ไปตรงนู้นไปไป ไม่ควรลูกไม่ควรรองเท้าอุ้ม
Run.
ต้ม ได้ละไอ้
ขึ้นมา
ได้
มึงดูนี่ ข้าวต้ม
ได้
นี่ดูอีกนิดนึงก็จะตกน้ำแล้วเนี่ย
ต้ม
ขึ้นมา อยู่นี่ยังไหวยังไหวอยู่ใส่ใกล้นะ โอ้ยต้ม
อิหยังวะ
ให้รู้ซะบ้างว่าเป็นลูกผู้ใด
มักคัก
มันเป็นลูกใครลูก
มักคัก
ลูกบักปึก บักปึกไรงัว เอาลูก ต้องว่ายน้ำได้ป่ะนี่ นี่ว่ายน้ำได้ป่ะนี่ต้มต้มต้มไม่ลงไปลูก ต้ม ไม่เอาไม่เอาขึ้นมาเรา ว้ายเปล่าเก็บผักบุ้งกันมาขึ้นมา ไม่เอาหรอกลูกผักบุ้งนะมามา ไอ้บ้านนี้มีแนวกินแรงอยู่
ต้ม
สระว่ายน้ำ <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอาขึ้นมาก่อนมา เร็วๆไป ไปไปไป โอ้เจ็บ เร็วๆ มานี่มานี่ อันนี้มันม่วงใช่ไหม
ไม่รู้น่าจะใช่
มันม่วง
ต้องถามยาย
มันม่วงก็สนใจคนไกลๆ ต้มเปีย เอาฝาถังขยะใส่หัวทำไม เอาถือ
เอา
เอาออกเลย
เอาออกแม่
เอาเลย ไม่เอาอะใครเนี่ยไม่เอาหางขยะออกดู
เอาแม่ละต้ม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยนี่มันคืออยู่ในหัววะ
ย ออกมันต้องบ่ล่ะ
เฮ้ยผู้ใดเอาจะได้เอาจะได้ใส่ทำไมเอาใส่อย่างนั้นน่ะโอ้ยอายเว้ยอายเว้ยอาย